สวัสดีครับผมครูยอพยากรณ์ดาวเล่าชีวิตจะมาเล่าเรื่องราวของดาวต่างๆที่มีผลกระทบในทุกๆลัคนาในครึ่งปีหลังของปี 2565 จะมีดาวอะไรให้ผลกระทบอย่างไรจะแรงจะเบาจะหนักอย่างไรมารับชมกันได้ในคลิปครับ ท่านใดสนใจผูกลัคนาดูดวงส่วนตัว แอดไลน์ ID มาที่ a.yor8 กันได้ครับโอวาทธรรมหลวงปู่พุทธทาสภิกขุครับ เข้าใจผิดดีกับใครคนนั้นต้องดีตอบที่ถูกคือเรามีหน้าที่ดีใครจะดีกับเราไม่ดีกับเราไม่ใช่เรื่องของเรา มาดูชาวลัคนาราศีธนูกันบ้างนะครับ ชาวลัคนาราศีธนูเนี่ยนะก็ต้องเรียกได้ว่านะครับในส่วนที่ครึ่งปีแรกนะครับอย่างดาวของมฤตยูนะ ยังโคจรเข้าไปร่วมเรือนกับทางด้านของดาวราหูไงนะที่อยู่ในภพการเริ่มต้นใหม่ของชะตาชีวิต ดังนั้นเนี่ยนะครับเวลาชาวลัคนาราศีธนูถ้าจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะครับบางทีต้องอาศัยพึ่งนะพึ่งพิงคนอื่นอย่างเงี้ยนะพึ่งพิงนายเก่าพึ่งพิงเพื่อนเก่าพึ่งพิงคนรอบตัวนะครับ ก็จะสามารถก้าวหน้าได้นะครับแต่พอมาครึ่งหลังของปี 2565 ดาวที่เรียกว่าไปพึ่งคนอื่นนะครับมันก็ถือว่าลดน้อยถอยลงไปนะเหมือนโอกาสเปิดขึ้นนะชีวิตโล่งขึ้นดีขึ้น ทำให้ว่าในส่วนของครึ่งปีหลังของปี 2565 ลัคนาราศีธนูจะใช้ชีวิตง่ายขึ้นนะครับแต่คำว่าง่ายเนี่ย กับคำว่าเหนื่อยนะมันแยกออกจากกันนะครับง่ายคืออย่างอยากจะสมัครงานใหม่อยากจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆแบบนี้นะครับก็จะมีเข้ามานะมีการติดต่อทั้งชาวต่างประเทศเข้ามาอยากจะทำงานกับชาวต่างชาติอย่างเงี้ยนะก็สามารถที่จะ เริ่มได้นะครับอยากจะเปลี่ยนแปลงงานอยากจะทำงานที่มันดีอยู่แล้วให้มันรุ่งเรืองขึ้นไป ก็เรียกว่าดีขึ้นโล่งขึ้นในทุกๆเรื่องในทุกๆประการนะครับของชะตาชีวิต เรียกว่า ชีวิตมันง่ายขึ้นที่จะเริ่มต้นนะง่ายขึ้นที่จะเริ่มต้น แต่ว่าในส่วนของคำว่าง่ายขึ้นที่จะเริ่มต้นนั้นไม่ได้หมายถึงว่าชีวิตมันจะสบายขึ้น นะครับเพราะว่าดาวในส่วนของ ปี 2565 ในส่วนของครึ่งหลังเนี่ยนะครับลัคนาราศีธนูเขาเรียกว่าต้อง พยายาม นะอยากจะได้สิ่งไหนต้องไขว่คว้าด้วยตัวของตัวเองทั้งสิ้นนะครับดาวพระพฤหัสเนี่ยที่ทำการไปยืนอยู่ในเจ้าเรือนพันธุวินาศนะเนี่ยนะครับ ก็จะทำหน้าที่ของการที่ทำให้ชาวธนูเนี่ยจะทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ นะด้วยการพยายามของเราแบบเต็มที่แบบเต็มกำลังแบบเหนื่อยสุดในชีวิตอะนะ เรียกได้ว่าถ้าปีนเขานะ ตัวธนูเองเนี่ยปีนสำเร็จนะครับแต่เราคงไม่ได้เดินทางราบเรียบนะต้องเป็นเดินทางแบบ ทุรกันดารนิดนึงลุยนิดนึงฝ่าฟันนิดนึงนะครับเหนื่อยมากเป็นพิเศษมันเหมือนมีภาระอะไร มาติดอยู่กับตัวนะ พอภาระที่มาติดอยู่กับตัวเนี่ยก็เลยทำให้ว่าเราก็ห่วงหน้าพะวังหลังเนี่ยนะครับว่าจะ เดินก้าวต่อไปดีไม่ดีอย่างไรนะครับก็เรียกได้ว่าจะทำอะไรเขาเรียกว่ามาพร้อมกับภาระนะบางสิ่งบางอย่างที่มันจะเกิดขึ้นนะครับอย่างบางคนอยากจะไปต่างประเทศแต่ก็ ติดไงติดทางบ้านเป็นห่วงทางบ้านแบบนี้นะครับเพราะว่าเราอยู่ในเรือนพระรหัสนะถูกไหมเป็นดาวพระฤหัสเป็นดาวที่ เหมือนเป็นร่มโพร่มไทรใหญ่นะครับ ต้องให้คนอื่นมาพึ่งพิงพอพึ่งพิงไปแล้วเนี่ย เวลาเราจะย้ายไปไหนมันก็จะย้ายลำบากไงนะจะทำอะไรมันก็จะลำบากนิดหนึ่งเท่านั้นเองนะครับแต่ถามว่า ด้วยความเพียรพยายามต่างๆอย่างเต็มที่เต็มกำลังนะครับ จุดที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะครับจุดฝั่งฝันที่เราวางเอาไว้เนี่ย ปี 2565 มีให้เห็นนะครับแล้วเราก็จะเดินถึงนะแต่มันเหนื่อยหน่อยยากหน่อยเราก็ท่องเอาไว้แค่นั้นแหละนะครับแต่เราเดินถึงและประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับดังนั้นการที่ดาวพระพฤหัสโคจรไปในตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีนะครับในลักษณะแบบนี้ ย่อมหมายถึงว่า ทองคำนะตั้งอยู่ตรงหน้าแล้วนะครับขอให้ไขว่คว้าเอาไว้ให้ได้ด้วยทั้งปัญญาด้วยทั้ง แรงกายแรงใจของตนเองอย่างเต็มที่เต็มกำลังเท่านั้นเองนะครับก็จะประสบความสำเร็จทั้งในหน้าที่การงาน ทุกๆสายงานทุกๆสายอาชีพนะครับตลอดปี 2565 นี้เลยนะ ทีนี้ยังมีในกลุ่มของ พวกนักศึกษานะครับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาอะไรต่างๆนะครับถ้าจะสอบจะแข่งขันกับใครนะในส่วนของครึ่งปีหลังของปี 2565 เนี่ยนะครับก็ถือว่านะจะมีเกณฑ์ดีแหละนะประสบความสำเร็จแต่ก็อย่าลืมนะลุยเยอะๆอ่านหนังสือเยอะๆนะครับแล้วความเพียรเท่านั้นแหละนะครับจะเป็นจุดเป้าหมายเป็นเส้นทางนะครับเป็นเป้าหมายของชีวิตที่จะทำให้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างของดวงชะตาเรานั้นประสบความสำเร็จได้ด้วยดีนะ ทีนี้มาดูการเงินกันบ้าง การเงินเนี่ยได้มาจากอะไรล่ะกัมมะนะการเงินได้มาจากกัมมะนั่นก็เรียกว่าต้องลุยเต็มที่ นะงานสบายๆไม่ค่อยมีหรอกนะปีนี้มีแต่งานหนักงานเหนื่อยนะบางคนทำงานใช้สมองเยอะนะครับก็เขาเรียกว่าจะใช้เยอะเป็นพิเศษนะทำงานใช้แรงเยอะก็จะใช้แรงเยอะเป็นพิเศษนะทุกอย่างมันพิเศษทุกอย่างนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีธนูนะครับดังนั้นความพิเศษเหล่านี้นะครับเราสามารถแปลเปลี่ยนมาเป็นทรัพย์นะ มาเป็นทรัพย์เก็บมาเป็นทรัพย์ต่างๆนานาให้กับดวงชะตาได้เป็นทรัพย์ถึงขั้นไหนล่ะนะก็ดูจากดาวสิอยากได้บ้านก็จะได้บ้านไงนะอยากจะได้ที่ดินก็จะได้ที่ดินนะครับสมดังปรารถนาสมดังความตั้งใจของชาวลัคนาราศีธนูทุกคนทุกท่านเลยนะครับแต่ได้มาจากอะไรล่ะความยากลำบากนะนี่ความยากลำบากเหล่านี้มันเป็นดาวออกแรงถูกไหม มันก็เลยต้องมองว่าเราก็ต้องลุยเองทำเองนะครับอย่างบางคนทำงานประจำอยู่ มีอันนี้จากประสบการณ์ที่ตัวชะตามานะ ทำงานประจำอยู่นะครับก็วางแผนเลยว่าเดี๋ยวครึ่ง ปีหลังของปี 2565 เนี่ยมีที่ดินอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับก็จะกลับไปบ้านเกิดไปปลูกผักไปปลูกทุเรียนอะไรต่างๆนานานะเตรียมพร้อมนะในอนาคตในการต่อไปนะครับเห็นไหมล่ะเนี่ยเขาเรียกว่าความมั่นคงเกิดขึ้นนะแล้วปลูกผักมันเหนื่อยไหมล่ะกว่าจะขุดกว่าจะเจาะอะไรเงี้ยปลูกต้นไม้เนี่ย นะต้องดูแลเอาใจใส่เต็มที่เต็มกำลังนะครับทั้งงานกรุงเทพเองต้องขับรถไปต่างจังหวัดเองอย่างเงี้ยนะครับก็เลยมองว่าเหนื่อยหนักเต็มที่แต่ก็อนาคตเนี่ยเขาเรียกว่ายืนรอใสๆแล้วนะยืนรอมาใสๆให้กับดวงชะตาแล้วนั่นเรียกว่าจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ในปี65นี้สามารถค่อยๆเป็นค่อยๆไปเริ่มได้นะถึงแม้ว่ามันจะหนักหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่ความสำเร็จมันมายืนรอนะครับ ทีนี้มาดูจากองค์ประกอบอื่นที่ทำให้เห็นภาพเพิ่มขึ้นใหม่นิดหนึ่งนะอย่างดาวมฤตยูเนี่ยนะครับที่ทำการเคลื่อนย้ายจะทำการเคลื่อนย้ายไปตกในเรื่องของอรินะมฤตยูเป็นดาวไม่ดีนะมฤตยูเนี่ยเป็นดาวไม่ดีเป็นดาวของการที่เคยมาทำร้ายตัวธนูเองเนี่ยอยากจะสมัครงานในช่วงปีก่อนช่วงปีก่อนปี65เนี่ยนะ สมัครงานที่ไหนก็ ไม่ได้นะครับ รอคอยบางทีเจอเรื่องไม่ดีต่างๆนานาเข้ามาปีนี้เนี่ยนะครับเป็นตัวชิมลางให้เห็นแล้วนะว่าอนาคตใสๆนะครับกำลังรออยู่ที่ต้องบอกชิมลางเพราะอะไรเพราะมฤตยูเนี่ยย้ายเรือน ไม่นานไงนะในปี65นี้ย้ายเรือนแป๊บเดียวนะเดี๋ยวธันวาก็กลับมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรกฎาจนถึงธันวาคมปี2565มันจะโล่งไงนะมฤตยูออกไปแล้วเนี่ยนะครับไปตกในเรือนอะไรล่ะไปตกในเรือนของภพอรินะครับของดวงชะตาก็เรียกได้ว่า ปัญหาอุปสรรคต่างๆที่มันจะมีเข้ามาเนี่ยเรา ฝ่าฟันนะครับขวากน้ำต่างๆได้อย่างแน่นอนเลยนะพอฝ่าฟันขวากน้ำไปแล้วเนี่ยความสำเร็จมันก็รออยู่ตรงหน้านะครับแต่จะหวังว่าให้ความสำเร็จมันโคจรเข้ามานะมันไม่ใช่นะบังเอิญว่าดาวความง่ายมันไม่มีนะครับ นะเราก็ต้องแบกภาระไปด้วยลุยไปด้วยแบบนี้นะครับแล้วความสำเร็จต่างๆก็จะมีเข้ามาถึงตัวของเรานั่นเองนะครับนี้พอในเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะ ร่างกาย ก็เขาเรียกพร้อมปะทะนะก็มองว่าแข็งแรงแหละนะครับถ้าเป็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็ไปพบแพทย์แล้วกันนะจะได้รักษาทันทีนี้ตัวสุขภาพเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าตัวเราคนเดียวด้วยนะยังหมายถึงว่าสุขภาพของคนในครอบครัวนะครับบางคน ห่างเหินนะจากที่บ้านนะไม่ค่อยได้ดูแลอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นปีที่จะเข้าไปดูแลท่านนะจะได้นำบุญกตัญญูต่างๆเนี่ยนะครับกลับมาเกื้อหนุนดวงชะตาให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปด้วยนะครับแล้วเป็นปีที่ว่าถ้าบางคนแบบ มีพ่อแม่เนี่ยป่วยไงเรื้อรังเราต้องคอยดูแลท่านมานานเนี่ยปีนี้ผ่อนคลายขึ้นนะมองว่าสุขภาพของครอบครัวนะของคนในครอบครัวทั้งหลายเลยนะครับดีขึ้นนะเพราะได้แพทย์ดีได้ยาดีได้สมุนไพรดี นะต่างๆนานาเพราะว่าดาวมันย้ายดาวมันย้ายก็ทำให้ว่าเจอ พบแต่เรื่องดีๆนะครับเข้ามาตลอดทั้งปีในชะตาชีวิตนะครับเวลาจะลุยอะไรเนี่ยเหนื่อยก็จริงแต่ว่าความยากลำบากมัน มันลดน้อยถอยลงไปมากนะลดน้อยถอยลงไปมากเลยนะครับ ก็ถือว่าจะเป็นเรื่องดีๆเข้ามาแต่ที่นี่ยังมีตัวเตือนนะครับว่าเวลาจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเนี่ยอย่างดาวพระราหูนะดาวพระราหูเป็นตัวว่าถ้าอยู่ในราศีเมษไทยดีไงนะครับนะจากของตัวลัคนาราศีธนูนะ เพราะว่าดาวพระราหูที่ทำการย้ายอยู่ในเรือนราศีเมษเนี่ยเป็นเจ้าเรือนของ การเริ่มต้นนะอะไรใหม่ๆที่ มันจะประสบความสำเร็จนะครับด้วยความชาญฉลาดของ ตัวชาวมีนด้วยนะครับหรือว่าหาประสบการณ์รอบๆตัวเอาประสบการณ์รอบๆตัวที่ผ่านมานะครับถามคนนู้นคนนี้ก็ได้นะบางทีไม่เข้าใจอะไรไปหาผู้รู้ผู้แนะนำนะหาคนที่มีประสบการณ์มาก่อนนะครับก็จะสามารถทำให้เราเริ่มต้นนะทั้งธุรกิจเพิ่มเติมอะไรต่างๆได้เป็นอย่างดีแต่ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวของบาปเคราะห์ไงนะ เวลาจะเริ่มต้นทำอะไรมันก็ต้องดู ให้ดีๆก่อนนะครับเพราะบางทีถ้าเราจะทำอะไรแล้วหุนหันพลันแล่นตามดาวกำลังของดาวพระราหูที่ส่งผลมาถึงตัวเนี่ยนะครับก็จะทำให้เกิดความเสียหายผิดพลาดเกิดขึ้นได้นะเพราะว่าถ้าทำอะไร จะรีบๆเร็วๆไม่ค่อยได้นะเราต้องดูดีๆดูให้ชัดค่อยเป็นค่อยไปนะครับแล้วก็จะได้รับประโยชน์จากดาวที่ยืนมาส่งผลกระทบที่ดีของดวงชะตานะเพราะดาวแบบนี้เนี่ยยังคงหมายถึงว่าบางคนที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรใหม่ๆหวังว่า มันจะได้กำไรสูงนะกำไรสูงริ้วๆอะไรเงี้ยนะครับมันอาจจะเป็นสิ่งที่ ไม่จริงได้นะครับดังนั้นเนี่ยทำอะไรนะครับเอาอาศัยความจริงเป็นหลักก่อนนะมันก็จะประสบความสำเร็จในชะตาชีวิตได้ดังนั้นปี 2565 ครึ่งปีหลัง ลัคนาราศีธนูจะเป็นหนึ่งในลัคนาราศีที่ร่ำรวยมั่นคงเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในชะตาชีวิตขอให้ประสบความสำเร็จดังคำที่ผมกล่าวนะครับ ขอขอบคุณทุกๆลัคนาราศีที่เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้คลิปที่ทำนี้ได้ประโยชน์กับทุกๆคน ขอบารมีพระรัตนตรัยอวยพรหนุนนำส่งให้ทุกๆลัคนาราศีประสบแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยพลิกชีวิตได้ ตลอดทั้งปี 2565 ครับผม